งสองสามอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แปลกๆหน่อยนะ วันนี้เรามาเปิดรายการที่วัดแขก ถนนสีลม เราจะมากินเขาเรียกอะไรอะอาหารอินเดีย ว่าง่ายๆก็เป็นของเพื่อนเรานี่แหละ อยู่ซอยนี้ สีลมยี่สิบแพนไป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  มาคุยกับเจ้าของร้านดีกว่ามา นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชามคาน
ชาม
ชามคาน
เจ้าของร้าน ร้านชื่ออะไรคะ
Habibi
อะไรนะ พูดใส่กล้อง ดิ
Habibi Habibi Restaurant Halal Food.
Habibi Restaurant Halal Food อ่ะเบ๊เบ๊เบ๊ again again ช้าช้า
Habibi Restaurant Halal Food.
อ่ะไปเราไปดูร้านดีกว่าค่ะทุกคน go มานี่นะ เข้าซอย เข้าซอย แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆดูบรรยากาศร้านดูบรรยากาศซอยค่ะ ดูบรรยากาศซอยทางเข้าเออไป และก็ถึงร้านแล้วนะคะคุณผู้ชม ไปค่ะนำทางเข้าร้านหน่อย go
มานี่มา
ไหนร้าน นี่ร้านสีเหลืองๆแพนเลย อ่าแพนลงมาทางเข้าด้วย โอเคโอค่ะเจอค่ะแทนแทนไปค่ะมาทุกคนตอนนี้อาหารเต็มโต๊ะแล้ว
เต็มมาก
นี่ ชะนีตัวนี้เป็นคนแนะนำมาร้านนี้
ใช่ ร้านนี้คืออร่อยและถูกมากคนจริงๆ
เอ อ
คือดี คือดีดีแนะนำต่อจริงๆ อร่อยมาก
เต็มโต๊ะ
เต็มโต๊ะ
คุยกับเจ้าของร้านไหมให้เขาแนะนำเมนู
ไม่รู้จักเลยว่าจะถามว่าอะไรก็คือเจ้าของร้านคะ Hi
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่ชามเนาะพี่ชามที่เราแนะนำตั้งแต่ต้นคลิปเจ้าของร้านค่ะ
อ๋อ โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
So what you have? What is this?
I will tell you about first chicken kadai.
Chicken curry.
This is chicken kadai. This we make with fresh chicken, with tomatoes, uh, no onion,
หนูมาถ่าย insert ได้เลยลูก
อื ม
and with black pepper.
ถ่ายได้เลยถ่ายได้เลย
This is our most delicious thing in Pakistan, in our country.
อ๋อ มันก็คือไก่ไก่ ถ้าเป็นก็คือแกงไก่บ้านเราแต่ก็ใช้พวกเครื่องแกงของทางบ้านเขาที่ import มาจากที่นู่นเลย ซึ่งรสชาติมันก็จะไม่ได้มีกลิ่นจัดจ้านขนาดนั้น อ่ะเดี๋ยวมาลองกัน โอเคแล้ว and next
Okay. Next, this is barbecue Chickenkebab.
barbecue Chickenkebab
Yes, this we make in tandoor, barbecue, grilled.
Chicken
Chicken.
อันนี้ก็ไก่เหมือนกัน
ก็คือไก่ไก่ที่เหมือนเหมือนย่างเอาไปย่างในในโอ่งอ่ะเหมือนไก่อบโอ่งบ้านเราแต่มันเป็นสไตล์ของเขา
อ่ะสองอย่างต่างกันไหมสองชิ้นหรือว่าเหมือนกัน
เหมือนกันเลย same
Same.
same
And we have three type of kebabs. Chickenkebab, beef kebab, lamb kebab, mutton
มีมีมีเนื้อแกะ มีเนื้อเนื้อวัว แล้วก็มีเนื้อไก่มีสามอย่างแต่วันนี้คือเขาเอามาให้เราลองดูก็คือเป็นไก่
ไก่
คาบับ
kebab.
โอเค and next
Now, now I will tell you the most our sign. This is Chickenchargha.
น่ากินน่ากินอันนี้น่ากิน
น่ากินมาก
มาก
น้ำลายไหล
This is this is we make in Pakistan
อ่า
and people like it. So we start now in Thailand, and when we start, people are liking it. Thai people, Europeans, Russians, Indian, Pakistan, everyone liking it. This we steam it first for fifteen minutes, then we deep fry.
นี่คือทอดนั่นเอง deep fry ก็คือการเอาไปทอดในน้ำมันนั่นเอง
อ่า
โอเค แล้ว and next
Next is hummus.
Hummus
This is basically Arabic appetizer.
หน้าหน้าเหมือนโยเกิร์ตเลย
เออ
อะไรอะ
มันคืออะไร
อะไรอะ
Yes, this is Arabic appetizer. People eat before like uh, with naan, roti before food.
What what you put inside?
This is uh, basically uh, dal. We call it dal chana.
คือเหมือนเหมือนถั่วถั่วบ้านเขาอ่ะเออบด
ตัวบดนี่เหรอ
And also in this add uh, like olive oil.
อ่า olive oil ตามตัวเลย olive oil
So this is very, very healthy.
โอเค need to eat with
It is naan.
อ๋อนานนานที่
Then
กินด้วยกันกินด้วยกัน
แปลว่านานอ่ะช้า
yeah. Then then it's come Panipuri.
แป้ง
Panipuri โอเค
Panipuri.
อ๋อนี่เราเราไปหลายร้านก็จะมีหลายร้านนะแต่ว่าต้องลองชิมว่าร้านนี้
This is
What is different with another restaurant?
แตกต่าง
because this is we make our own sausages. Like this is imli sauce.
มะขามซอสมะขาม
This is
อันนั้นอะไร อ่ะ
this is like you can say mint
ไหนดิ
and this sauce, and we
มิ้นท์
กินกับซอส อันนี้ถูกไหม
mix it with potato, chana, everything.
อันนี้มันมีสองสองแบบ อันนี้มิ้นท์กับมะเขือเทศ อันนี้มะขาม
Yes. This is basically Indian
อ๋อ
อ
Panipuri style.
อื่ม
าโอเค โอเค
Okay.
and
Then
this one
this is pasta. Wait, first
อ่านู้นก่อนอันนู้นก่อน
โอเค
อันนี้คือ
I mean this is Butterchicken.
Butterchicken ก็คือเนย เนยไก่ ก็คือแกงที่มันใส่เนยลงไปด้วย
ตักดิตัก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 เออตักตักตักให้ดูเนื้อมันสิอ๋ออันนี้ก็คือไก่ใช่ไหม
Like this. Kai,
ไก่
kai, kai, kai.
Chicken โอเค
โอเค
eat with naan same โอเค
Naan. Like,
ทุกอย่างกินกันน้ำ
like, like you can eat Butterchicken with Garlicnaan, Butternaan.
And what it is for?
This is this is puri. This is like people eat in breakfast in Pakistan, India. People like it very much.
This also same same just
แปลด้วยค่ะแปลด้วย ค่ะ
Yes, same, but the floor is different.
different only. อ๋อ ก็คือวิธีคือมันเหมือนกันแต่การทำอะต่างกันก็คืออันนี้อาจจะใช้ oil น้ำมันด้วย
อ่า
ในการทำให้มันสุก อันนี้ก็คือเข้าไปอบ
อ๋อ ไอ้พวกนี้ก็ข้าวอบอย่างเดียวอ่า
อ่าประมาณนั้นอ่ะ
And in last, not least, this is Chickencornsoup.
the last one.
ซุปข้าวโพด
This is Chickencornsoup.
อ๋อมีไก่ด้วย
อ๋อมีไก่ด้วย
Hello, corn.
อืม
โอเค ไหน
Okay.
ทีนี้ โอเค
เดี๋ยวเราจะลองลองชิมนะคะอาหาร
Okay.
I will try we will
โอเค
You try, you start to eat.
try thank you thank you thank you ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้คือ
อันนั้นอะไรเพื่อนลองอะไร
Butter Chicken คือดีรอบก่อนมากินแล้วติดใจ
Butter Chicken
Butter Chicken ก็คือเนยอ่ะ butter ก็คือเนย chicken ก็มีก็มีเครื่องเทศเขาอะเนาะไหนลองชิมซิ
เออ อ่ะ กินด้วย กินด้วย กินกับ
กับนานแป้งนาน
แป้งแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันอีกนะเอ้า
ลองลอง Garlicnaan ลองกินด้วย
เขาบอกว่าต้องกินมือถูกไหม
ด้วยมือด้วยมือถึงจะอร่อยอ่ะลอง
เพื่อนเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้นี่นะอาหารอินเดียนะคะ
อ่ะมาลองกัน
ป้านางเป็นคนแนะนำร้านนี้มา
อร่อยแต่อร่อยจริง
แต่ถ้าไม่มีนางก็ก็ฟังไม่รู้เรื่องค่ะ ไป
อืมอืม
อืม
มันไม่เหม็นครับผมถึงบอกอ่ะ
ไม่ได้กลิ่นเครื่องเทศเลย
อืม
ว้าว
อืม
อืมลี่น่าจะกินได้เพราะลี่แบบไม่ค่อยเครื่องเทศ
อืม
อร่อยเลย
อร่อยจริง
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม อันนี้คือ
เขาบอกว่า Chickenkarahi ก็คือเหมือนแกงไก่อ่ะแต่แกงแบบสไตล์บ้านเขาอืม
แกงไก่ ลอง
อันนี้จะเผ็ดๆนิดนึง
ดมก่อน เออแปลกว่ะกลิ่นกลิ่นเครื่องเทศมันไม่เตะจมูกอ่ะ
ไม่แรงไม่แรงเราเป็นคนกินยาก
แทบไม่ได้กินเลย
เป็นคนกินยากถ้ากินได้นี่คือแบบทุกคนกินได้อะ
एक Chickenkebab करवा दिया और एक बीफ कबाब करवा दिया, वो दोनों आप ट्राई कर लें।
อืมแล้วไก่ละลายในปาก
เอ่ออะไรนะพริกไทย
อืม
กลิ่นพริกไทยแต่ว่าไม่ได้กลิ่นเครื่องเทศกบ
มันจะเผ็ดๆนิดนึง
อืมอร่อยไม่ได้ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
Butterchicken อันนี้แหละที่ติดใจแล้วราคาร้านนี้บอกว่าไม่แพง
อืม
มากินรอบก่อนสี่คนคือไม่ถึงพันนะ
อะไรต่อดีเรา
ลองไก่ไหมล่ะ
ได้
จิกมาเลยจิกมาเลย
คนละฝั่ง
เขาบอกว่าต้องจิ้มกับซอสอันนั้นอ่ะเป็นซอสมิ้นท์อันนี้เป็นซอสพริกสีแดงนี่คือเผ็ดนิดนึงมิ้นท์เนี่ยก็คือเผ็ดเล็กน้อยไม่เยอะ
My interviewer
อืม
ลองกินเปล่าๆก่อนลองกินเปล่าๆก่อน
बड़े सेहत वाला इसका मालूम है।
อืม
आप सुपर रिच है, सबसे अच्छा रेट उनका है। सुपर रिच वालों का
ขอลองจิ้มก่อน
रिच सबसे अच्छा रेट उनका होता है।
อันนี้ออกออกอะไรนะ
เผ็ด
चले सुपर रिच वाले
อันนี้เป็นมิ้นท์
खुला होगा, कल खुला होगा। आप डायरेक्ट यहाँ से कितना दूर है आपका?
มา
आज रश भी होगा।
ก็คือทอด
อร่อย
มันจะมีอีกแบบนึงเป็นอบ
อืม
แต่เขาบอกเขาบอกลองชิมทอดดูเพราะร้านแถวนี้ยังไม่มี
อืม อันนี้คือเมนูที่ทางร้านแนะนำนะคะ
แนะนำใช่ คืออันนี้ไก่ทั้งตัวราคาไม่แพงนะคะ
อืม
คือดูจากเมนูเมื่อกี้มันคือแบงค์ร้อยอะแบงค์แดงอะเอาง่ายๆอ่ะลองลองอันนี้เขาบอกเคบับ
อืม อันนี้คืออะไร
Chickenkebab
Chickenkebab ต้องจิ้มไหมอันนี้ต้องจิ้มไหม
จิ้มจิ้มจิ้มกับซอสนี้แหละเออ
จิ้มกับซอสนู่นๆนะ
ขึ้นอยู่กับความชอบ ถ้าบางคนชอบเป็นมิ้นท์หน่อยก็สีเขียว ถ้าชอบเผ็ดๆหน่อยก็สีแดง สีส้ม
ดมก่อน ไม่เหม็นอ่ะ ขอจิ้มเปล่าๆก่อน
यहाँ पर टाइम ये है, मॉल बंद हो जाते हैं नौ बजे,
มันคล้ายๆไก่สับ
อืม
ไก่สับ แล้วก็มีสมุนไพรข้างใน ไม่บอกก็ไม่รู้นะเป็นอาหารอินเดีย
เออ มันไม่มันไม่มีกลิ่น
เออ จริง
กินง่ายอ่ะ
อืม
साल में दो बार पाकिस्तान और
อะไรทีนี้ แต่อันเนี้ยดูแบบว่าสุขภาพเกินเกิน เอาลองชิมดิ เอามาลองชิมดิ
อ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ก็ได้แบบ
सात महीने हुए।
เขาบอกว่าต้องทำอย่างนี้ แล้วต้องเกี่ยวอย่างนี้
यहाँ पर
จิ้มก็ได้นะ อันนั้นจะไม่มีรสชาติ เขาบอกต้องจิ้มน้ำน้ำจิ้ม ถ้าอยากให้มัน
ขอดมก่อนค่ะคุณผู้ชม
ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
นี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
อันนี้คือถั่ว
ใช่
กินแบบยังไม่จิ้มก่อนนะ
อ่ะแล้วก็มี olive oil
यहाँ पर पहले वैसे तो हलाल हम इधर आते थे खाना खाने के लिए, थाई फूड खाने के लिए।
มันก็เป็นกลิ่นถั่ว เหมือนถั่วบด
แต่เขาบอกว่าโปรตีนสูง อันนี้คือ feel เหมือนอาหารสุขภาพว่างั้น
हम वैसे
สำหรับเฉพาะคนเนาะ
อืมแล้วคนไม่กิน
อืม
ลองอันนั้นดิ เนี่ยทุกร้านทุกร้านที่ไป
ปุริปุริ
ต้องมีเมนูนี้
เขาบอกซอสเขาเอาลองซอสเขาไม่เหมือนใคร อันนี้เป็นซอส
भाईजान अगर मजे का खाना है
มะขาม
और pure Thai
ที่แตกต่างเขาบอก
อ่า
มันจะแบบทำสดทุกอย่างสดใหม่หมดเลยต่อวันไม่เหมือนร้านอื่น
ไม่เหมือนร้านอื่นใช่ไหมเนี่ยถ้าไปร้านอื่นจะได้กินเนี่ยซอสซอสเนี่ย
อ่า มันจะเป็นเขียวๆอันนี้อันนี้สองแบบอ่ะลอง
อ่าซอสเขียว
आप वहां पर सी फूड का आप छोड़ दें, आप उनकी फिश में आपको
ๆเลยค่ะนี่ ต้องทั้งคำเลยนะคะ
गार्लिक
งำ
गार्लिक बीफ कहते हैं, ठीक है, आप वो खाएं।
มันจะตัดหวานหวานนะใช่ไหม
चिकन होता है, वाइट राइस होते हैं, बॉइल्ड
อืม
half fry egg होता है, आप वो खाएं।
ซอสอร่อย
อืม
ซอสอร่อย
จะไม่เหมือนกับร้านอื่นที่เคยกิน ร้านอื่นจะเป็นเขียวกับส้มเนาะสองอย่างผสมกัน
อืม
एक जो सामने है,
มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วแต่คนชอบ
मस्जिद है, पाकिस्तान मस्जिद है,
อ่ะแต่ที่พี่กินมานะชอบนี่สุด
อืม
ชอบมากนะ
อีนี่
แนะนำเลยนะ แนะนำมาร้านนี้ต้องสั่ง
Butterchicken
ใช่
Chickenkarahi อันนี้บอกเขาได้นะ ถ้าเกิดว่าคนไทยชอบกินเผ็ด ใครชอบกินเผ็ดเนี่ยบอกเขาได้เลย
อืม
คือดีไก่ละลายในปากเลย
ไปเรากินกันเถอะเรากินแบบไม่มีกล้องแล้วนะ
โอเค ขออนุญาตนะคะ บ๊ายบาย ขอกินก่อนนะหิวมาก
ไป
ไป
A few moments later.
ทุกคนอิ่มมากและอร่อยด้วย เราให้เจ้าของร้านเขาฝากร้านนิดนึงเผื่อจะได้มามาถูกว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ฝากร้านหน่อยค่ะ เอาเลย
Yes, this is from Habibi Restaurant, and uh, we are here in so, uh, Silom Soi J C. Our restaurant is here, and you can, if you cannot come, you can order online on Grab, Food Panda, Lineman, or we can deliver nearby also. So thank you so much for coming. You enjoy your food, and please come again, visit again. Thank you so much.
Thank you ขอบคุณค่ะ นะทุกคนตามที่เจ้าของร้านบอกเลย ร้านชื่อ Habibi
Habibi.
Habibi อยู่ที่ซอยสีลมยี่สิบค่ะ อร่อยมากทุกคนไม่ได้ยอไม่ได้อะไรเลยนะ มันเป็นอาหารอินเดียที่แบบไม่ค่อยมีกลิ่นอะปกติอาหารอินเดียกลิ่นแรงใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีกลิ่นเลยกินได้อร่อยมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนจะพากินอะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ไงลี่กินได้ไหม อร่อยไหม ปกติลี่จะไม่ค่อยกิน เพราะมันมีกลิ่น